สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านอีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องทองพูนผ้ารวยอีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวต้องพูนกะสิพาท่านผู้ชม ไปหาความฝันเด็ดๆคือเก่าเนาะครับเนาะบ่าวต้องพูนกะสิพาท่านผู้ชม ไปฟังความฝันของนาหวานเนาะครับมื้อนี้ครับนาหวานนี่เพิ่นฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าผีหน้ามาเข้าฝันและบอกเลขเพิ่นว่าซั่นบ่าวต้องพูนกะสิได้พาท่านผู้ชมไป ฟังความฝันของนาหวานว่าความฝันเพิ่นนี่สิเป็นจังไดสิมีโตวเลขเด็ดๆดีๆโตวใดมาฝากท่านผู้ชมบ่ครับ ครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะนาวานสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะ
ค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
หวาน
ะ
บนาหวานครับ
ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาวานเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่านาวานฝันดีเมื่อคืนนี้นาวานฝันแนวไรกะเว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ
เอ่อกะสิมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้กรีดยางเมื่อยหลายก็เลยนอน นอนพักผ่อนบัดนี้ก็เลยฝัน ฝันว่าน้าผู้ที่เพิ่นตายแล้ว เพิ่นนั่นมาเข้าฝัน
ค่ะ
เพิ่นเข้าฝันว่า หวาน หวานอันหนี้หลาย หวานเฮ็ดเวียกลำบาก อยากเบิดหนี้เบิดสินบ่
อ๋อค่ะ
อั่นบัดนี้หวานก็เลยว่า โอ้ยน้าก็อยากเบิดล่ะน้อผู้ใดสิอยากเฮ็ดเวียกลำบาก
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เออ คันเฮ็ดเวียกลำบากนั่น คันอยากอันนี้น้าก็ อั่น สิบอกเลข
อ๋อค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลย เขียนใส่กระดาษให้ เพิ่นก็
ตัวไหนล่ะคะเขียนใส่กระดาษ
เพิ่นว่า เขียนใส่กระดาษนั่นเจ็ดสี่หนึ่ง
อืมเพิ่นเขียนให้สามตัวเลยบ่คะ
สามตัวแล้วก็มีสองตัวพร้อมนะค่ะ
หน้านี่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ค่ะ
น้านี่ผู้ชายค่ะ
เพิ่นเฒ่าบ่ค่ะ
อ๋อ
บ่ค่ะ คนกลางคนนี่ล่ะค่ะบ่ทันได้
โอ้กลางคนเนาะ
ค่ะ
เฒ่า
ค่ะ
ตายไปจักปีเหรอคะ
อั่นตายไปหว่างปีกายนี่ค่ะ
ปีกายนี่
อ๋อประมาณประมาณปีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
เพิ่นอันเขียนให้ไอ้สองตัวเพิ่นเขียนตัวใดคะ
สองตัวนี่เพิ่นก็เขียนให้ อั่นแปดสามค่ะ
แปดสาม
ค่ะ
อ๋อเจ็ดสี่หนึ่งกับแปดสามแม่นบ่คะ
ค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่งกับแปดสาม
เจ็ด สี่หนึ่งแปดสามเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ว่า อย่าลืมเด้อเพิ่นก็ยังย้ำอีกอยู่ใด ถ้า
ก่อนเพิ่นสิไป
ค่ะ
ก่อนสิไปบ่ค่ะ
บ่คะ
ค่ะ ก่อนสิไปนั่น
อ๋อค่ะ
อยากเบิดหนี้เบิดสินก็ให้ซื้อเอาเด้อ
ค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่งกับแปดสาม
อ๋อ ค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่งแปดสาม
เพิ่นก็สิมาให้โชคแหล้วเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นได้โตนมาเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ
ค่ะ เพิ่นสิโตนว่าเฮ็ดเวียกเมื่อย
แล้ว
อืม
หน้าที่เพิ่นตายเพิ่นตอนเพิ่นอายุจักปีครับตอนเพิ่นตาย
ห้าสิบเท่าใดน้อ ก็จำบ่ได้เนาะ
อืมจำบ่ได้เนาะครับเนาะ
ห้าสิบกว่าแม่นบ่คะ
ค่ะประมาณห้าสิบกว่านี่
50กว่า
อืมน้า
ล่ะค่ะ
บ่เรา
หวานเพิ่น
ค่ะ
จำบ่ได้เราก็เอาตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่เนาะครับเนาะ
อืม เออ
ค่ะ
ค่ะ
น้าหวานเพิ่นจำบ่ได้เฮาก็เอาตัวเลขที่เพิ่นบอกเฮาเนาะ
อืม
ตัวที่เพิ่นฝันค่ะตัวที่เพิ่น
ค่ะตัวเพิ่น
ค่ะ
ฝันค่ะ
ฝันเฮานะ
ตอนเพิ่นมาหานี่เพิ่นเป็นตาย้านบ่ครับ
บ่ค่ะ เพิ่นบ่เป็นตาย้านค่ะ เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นตาย้าน
อืม
เพิ่นก็เป็นคนเนาะ
เพิ่นมา
ค่ะ
เพิ่นมาแบบคนปกติเราเลยเลยนะเนาะ
มาแบบปกติ เพราะว่าน้านี่เพิ่นสิรักหั้นนะค่ะ
ค่ะ
อืม
รัก
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็สิ
แต่ยังเป็นคนแม่นบ่คะ
ค่ะ แต่ยังเป็นคนนี่เพิ่นก็รัก เพิ่นก็ เพิ่นก็มาบอกความฝันนี่ก็มาแบบคนปกติค่ะบ่มาหลอกมาหยังค่ะ
อื
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เน้นว่าอย่าลืมเด้อ
มค่ะ
เพิ่นก็เลยหันหลังไปบัดนี้ย่างไปเลยบัดนี้ค่ะ
หายไปเลยบ่
อืม
หายไปเลยค่ะ
เพิ่นก็เลยหายไปเลย
ค่ะ
อืม
อัน อันนี้จำได้บ่คะหรือว่าจั่งใดจำความฝันเพิ่นได้หรือว่า มาจดมาหยังไว้บ่คะหรือจั่งใด
ก็มาจดใส่กระดาษไว้ค่ะ ฝันอยู่ไร่นั่นล่ะค่ะ ก็พอดีมีปากกาไปนำ
อืม
ปากกานั่นติดกระเป๋าไปตลอดค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ก็เลยได้จดไว้นะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติคนนอนเถียงไร่เถียงนาก็สิฝันดีเนาะ
ค่ะ
นอนไร่นอนนาอืม ค่ะ
มีอีกบ่น้าหวาน
บ่ค่ะ เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ที่ที่ผ่านมานี่ก็มีฝันแบบนี้บ่คะ
อ๋อ
ก็บ่ค่อยฝันค่ะ นี่ไปนอนไร่นั่นนะค่ะ ไปกรีดยางเมื่อยก็เลยได้นอน
อืมครับ
ก็เลยฝัน
แล้วแล้วน้าหวานนี่เคย
อืม
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่ครับ
บ่ค่อยฝันค่ะ เพิ่นบ่ค่อยมา
อืม
มาเข้าฝันนะค่ะ
บ่ค่อยมาเนาะครับเนาะ
อืมนี่นี่เป็นครั้งแรกแม่นบ่คะ
นี่
ค่ะ
อืม
เป็นครั้งแรกที่เพิ่นมาเข้าฝัน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นมาก็เพิ่นก็มาให้ให้โชคเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาให้โชค
ค่ะ ก็ให้ FC ไปตัดเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็ตัด
ค่ะ
อืม
ตัดใส่กันเอาค่ะ
ตัดหน้าตัดหลังเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นเทื่อเพิ่นมาให้โชคนำเนาะค่ะเนาะให้โชค
เอา ไอ้
ค่ะ
FC นำ
ย้ำย้ำให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งให้เพิ่นฟังอีกนะครับ ว่ามีตัวใดนะครับเนาะ
เจ็ดสี่หนึ่งกับแปดสามค่ะ
โอ้
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่งแปด
741 เป็นเลข
แปด
สามเด้
สามตัว
สาม
อค่ะท่านผู้ชม
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีแปดสามเนาะครับเนาะสองตัว
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ว่าสิเขาบ่
เพื่อ เพื่อจะมีโชคกับหน้าหวานเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมกะบ่มีหยังแล้วนะครับเนาะบัดนี้ก็ขอบคุณครับน้าหวานที่มาแชร์ประสบการณ์ความฝัน ให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้ฟัง เพื่อจะได้เป็นแนวทางเป็น อันนี้ไปหาโชคหาลาภเพื่อจะได้มีโชคกับน้าหวานเนาะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมไปลอง พิจารณาเบิ่งว่า
เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทางทีมงานก็ขอขอบคุณนะหวานหลายๆเด้อค่ะที่มา
ครับ ขอบคุณครับ
เว้าความฝันสู่ฟังค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณคร
ะค่ะ
ั บ
ค่ะ
ครับผม หลังจากได้ฟังความฝันเนาะครับเนาะของนาหวานบ่าวต้องพูนก็สิมาสรุปตัวเลขของนาหวานเนาะครับเนาะตัวเลขว่ามีตัวใดแน่ ตัวเลขของเพิ่นก็มีเจ็ดสี่หนึ่งครับเจ็ดสี่หนึ่งแปดสามครับแปดสามงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมลองเอาไปตัดเหรียญเบิงเพื่อมีโชคใหญ่กับนาหวานเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูน หาคลิปดีๆหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับเด้อขอบคุณครับ